สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เลขเด็ดเลขดังจากปฏิทินคำชะโนดรุ้นรวย หนึ่ง กุมภาพันธ์ เหลืออีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะถึงวันประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์กันแล้ว เชื่อว่าตอนนี้คอหวยทุกท่าน ต่างก็คงเดินหน้าตามหาเลขเด็ดกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางจากนักใบ้หวยชื่อดัง สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ หรือจากเหล่าคนบันเทิง และสำหรับใครที่ยังไม่มีเลขในใจ วันนี้เราก็มีแนวทางเลขเด็ดมาฝากคอหวยกันอีกเช่นเคยค่ะ โดยเป็นปฏิทินจากคำชะโนด โดยเลขบนหัวปฏิทินมีเลขสองตัวได้แก่ หก สอง หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง แปด สาม หนึ่ง ห้า แปด เก้า หนึ่ง หก สอง เจ็ด สอง ห้า สอง แปด สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด และ เก้า เจ็ด ค่ะ ส่วนเลขสามตัวมี สาม หก สอง สาม หก เก้า และเลขในปฏิทินเด่น ศูนย์ และ สาม มีเลขสองตัวคือ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สาม สอง สาม หก สาม เก้า หากคอหวยท่านใดชื่นชอบแนวทางจากปฏิทินคำชะโนด ก็สามารถนำไปเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้เลยค่ะ อย่างไรก็ตามเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์ เป็นเศรษฐีกันทุกท่านค่ะ